งาน BBB ครั้งที่ 43 วันนี้จะพาทุกคนไปทำภารกิจล่าหัวหมีกัน จะได้อะไรกลับบ้านกันบ้าง ติดตามกันนะครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับจะพาทุกคนมาที่งาน BBB ครั้งที่ 43 นั่นเองครับ วันนี้เป็นวันแรกของการจัดงานก็คือวันที่ 6 ตุลาคมนะครับงานจะมีถึงวันที่ 9 ตุลาคมก็คือวันอาทิตย์มีพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 วันนะครับ ใครที่อยากมาซื้อของก็มาซื้อของกันได้เลยครับเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนเข้างานกันก่อนดีกว่าไปครับผม ตอนนี้ครับเราก็ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเนี่ยก็คือว่าเราสามารถที่จะแบบ มีของสมนาคุณให้ด้วยเนาะที่เราได้มานะครับก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้เนาะนะฮะ แล้วก็เวลาคนที่มาที่งานเนี่ยก็จะมีเขามาถามว่าเรามีบัตรสมาชิกหรือยังของงาน BBB นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครั้งที่แล้วผมซื้อมาแล้วแหละ ทำมาแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งจะรู้ว่า ไปดูของคลิปคนอื่นมานะเขาบอกใช้ได้3ครั้งดีนะที่เก็บไว้ครับเราก็มารับเจ้าแผ่นนี้ได้นี่ จะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้เราก็จะชวนเพื่อนๆมาทำภารกิจกันนะครับก็คือภารกิจล่าหัวหมี นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับเราจะไปแลกกันว่าไอ้บัตร100 บาทเนี่ยที่ใช้ได้3ครั้งเนี่ยกับไอ้ตัวแผ่นเนี้ย มันมีอะไรให้เราแลกบ้างคุ้มหรือเปล่าครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะครับไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าไป เดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากบูธไหนดี อะไรที่ใกล้ที่สุด มีทั้งหมด20หัวหมีด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราดูก่อนนะว่า มันอยู่โซนไหนกันบ้างเราก็ยังไม่รู้โซนกันเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน จริงๆเราจะแกะ ได้แล้วหนึ่งงั้น ปึ๊บนี่ครับผม อ๋ออันนี้มันคืออะไรนะครับ
ตัวเนี้ยค่ะล้างหน้าได้อาบน้ำได้แล้วก็สระผมได้แต่ว่าตัวเนี้ยค่ะเป็นโลชั่น
ล้างหน้าได้อาบน้ำได้ เป็นโลชั่นเอาเป็นตัว
ใช่
test ครับครับขอบคุณนะครับ
ใช่
ขอบคุณครับ เราว่ามันแกะยากเนี่ยเราแกะไว้ก่อนดีกว่าแล้วเราก็พอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะได้หยิบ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 ง่ายๆ พอไปถึงหน้าบูธเราครับบางทีมันแบบมันแกะไม่ออกอ่ะ มันแน่น เราก็เลยแบบแกะไว้ก่อนเนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเราก็จะได้แบบ ไอ้นี่ได้ง่ายขึ้น เอ้ย ไม่งั้นนะกว่าภารกิจเราจะสำเร็จนะโอ้โหนั่งแกะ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 ไม่ออกจ้ะ นี่ครับมามีโปโกะที่เราไปรับมาตะกี้นะครับ ได้อะไรบ้างเนาะอันนี้ที่เรารับมาดูข้างในเนาะเดี๋ยวเราแบบคงจะได้เห็นอู้ ได้เยอะมากๆนะ นี่จะเป็น ผ้าอ้อมออร์แกนิก2ชิ้น3เฮ้ย4ชิ้นนะครับผม รวมถึงจะมีทิชชู่เปียกที่เป็นออร์แกนิกด้วย ก็ได้เยอะได้เยอะนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ ตอนนี้นะครับเราก็ไปมาหลายที่พอสมควรเนาะอันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9ตอนนี้เราเพิ่งได้ไปทั้งหมด9หัวเองนะ ตั้งตรงนี้เลยสะดวกเราจะได้ดูไงว่ามีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ตอนนี้เราได้ไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13เพิ่งจะได้ไป13เองเหรอเนี่ยขาดอีกตั้งเยอะเหมือนกันนะ โอ้ไม่เป็นไรไปต่อซื้อของไปแล้วก็เดี๋ยวแวะ ไปเรื่อยๆตอนนี้ของจะท่วมหัวแล้วมีฝากไว้อีกแล้วเนี่ย
น้องตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไปค่ะสามารถใช้ได้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
นี้มีเป็นหมวกกับ
หมวกเอาอะไรเธอ
เดี๋ยวนะหมวกกับผ้ากันเปื้อน
เฮ้ยได้ผ้ากันเปื้อนมา โอเค
หัวหมีหัวสุดท้ายเรามารับที่ด้านหน้าเพราะของในบูธหมดครับ ภารกิจล่าหัวหมีในงาน BBB ครั้งที่ 43 วันนี้สำเร็จเสร็จสิ้นครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณพ่อมือใหม่อย่างผมด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ